รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมฟิลกิติกรนะครับอยู่ที่อำเภอป่าคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้นะครับผมจะบุกมาเยี่ยมเยือนนะครับที่บ้าน เฮ้ยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าบ้านนะครับเขาเรียกว่าคฤหาสน์นะครับของเจ้าของผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ เกล็ดเพชรนั่นเองนี่นะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับมีดียังไงนะครับแล้วด้านในมีความอลังการยังไงนะครับท่านผู้ชมครับติดตามผมไปได้เลยครับผม สวัสดีครับคุณมนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกาฟิล
ครับ <laughs> ครับผมคุณผู้ชมครับ
โอ้โห มาถึงนี่เลย
ตอนนี้นะครับผมนะครับอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับเกล็ดเพชรนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพครับที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านอยากจะรู้นะครับถึงคุณภาพผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะครับ
มาไกลมาก
คุณมนครับเห็นหน้าค่าตาตัวจริงแล้วสาวสวยขนาดนี้แล้วขออนุญาตเรียกพี่นะครับผม
ครับ โอ้ด้วยความยินดีมากๆเลยฟิล โอ้โห
วันนี้เรามีเรื่องราวที่จะคุยกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับพี่มนครับ
ค่ะ อืมยาวขนาดนี้เชิญนั่งก่อนดีไหมคะเหนื่อยๆเนาะนะคะเชิญค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าครับผม ครับ โอ้โหพี่มนครับวันนี้ผมเดินทางมา750กิโลนะครับเดินทางมาตามที่อยู่นะครับเจ้าผลิตภัณฑ์เกล็ดเพชรตัวนี้ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมของประชาชนทั่วประเทศเลย
ค่ะ ครับ
ถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ
วันนี้พี่มนครับผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้นะครับว่าทำไมผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยถึงได้รับการตอบรับดีขนาดนี้แล้วทำไมพี่มนเนี่ยถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับพี่มน
เหนื่อยไหมกาฟิลเดินทางมา
ไม่เหนื่อย เต็มที่เต็มใจมากไม่เหนื่อยครับผมวันนี้มีความสุขมากๆที่ได้มาเข้ามาเจอความอลังการและก็ความยิ่งใหญ่อย่างหน้าที่แห่งนี้ฮะ
ค่ะ ก็นะคะความเป็นมาเป็นไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ที่พี่น้องเรานะคะให้การตอบรับก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ ดีแล้วบอกต่อประทับใจแล้วบอกต่อเราได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานสากลด้วยยอดการันตีที่ดีเยี่ยมตลอดปีด้วยนะกาฟิล
ครับ โอ้โหอันนี้ผมทราบชื่อเสียงเรียงนามนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่คุณภาพได้รับรางวัลอย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อยากสอบถามพี่มนต์นิดนึงครับว่าทำไมพี่มนต์ถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับพี่มนต์ครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่มนต์บอกนะคะก็ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ของเราประสบการณ์กว่า
ครับ ครับผม
80 ปีนะคะที่มีประสบการณ์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรค่ะน้องฟิว
ครับ ครับ
นะคะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องของเราเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณแม่พิสมัยวิไลศักดิ์ด้วย
ครับ
นะคะ ทานนะคะคุณแม่น่ะโอ้โหอยู่ในวงการมาเยอะนะ
ครับ โอ้ อยากจะบอกคุณแม่นี่อยู่มานานมากนะครับแล้วหน้าตาท่านยังสดใสแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ยังแข็งแรง
81แล้วนะ
ใช่เคยเห็นท่านเล่นละครนี่คือความจำท่านยังจำบทละครได้ดีเลยนะพี่มนต์ครับ
ค่ะ ค่ะขับรถไปไหนมาไหนเองด้วยนะคุณแม่นะคะเก่งมากนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะถ้าไม่
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
มั่นใจคุณแม่ไม่กล้าใช้แน่นอน
ใช่ทีนี้เรามาถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยทำมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่เลยหรือเปล่าครับพี่มนต์ครับ
โอ้ไม่ค่ะน้องฟิลคะไม่เลยนะคะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะคะพี่มนต์เกิดในครอบครัวที่ยากจนเราไม่ได้เกิดมาในแบบว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พี่มนต์เชื่อว่าทุกคนนะคะที่นั่งชมอยู่แล้วก็ทุกท่านที่ทางบ้านเนาะก็จะต้องแบบว่าหลายคนก็ลำบากเหมือนพี่มนต์เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมานั่งมีใครมาสอบถามเนาะ
ทีนี้อยากรู้จังเลยครับว่า
ค่ะ
พี่มนต์บอกว่าเคยลำบากมาก่อนมันเป็นมายังไงครับพี่มนต์เป็นยังไง
ลำบากมากค่ะพี่มนต์ลำบากมาก
เริ่มจากอะไรก่อนนะพี่มนต์เริ่มจากอะไรก่อ้นครับ
โอ ก็คือตอนนั้นน่ะพี่มนต์ย้อนกลับไปนะคะแม้กระทั่งนะคะรถจักรยานนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ไม่มีขี่
กี่ปีแล้วครับพี่มนต์ตรงนี้ย้อนกลับไปกี่ปี้
โอ พี่มนต์เด็กๆอะค่ะพี่มนต์เด็กๆภาพของความเป็นเด็กของเรา
ครับ
เนาะนะคะ 4-5 ขวบเราก็จำได้จำความได้แล้ว
ครับ ครับ
นะคะว่าโอ๊ยเราลำบากมากพ่อแม่ทำไร่ไถนาเนาะ
ครับ
บ้านเนี้ยกับโรงเรียนเนี่ยอยู่ไกลกันมากฟิล
ครับ
นะคะพี่มนต์ต้องเดินไปโรงเรียนนะคะ7 กิโลนะฟิลอย่างเงี้ยค่ะ
คือเดินเดินอย่างเดียวไม่มีรถเลยเหรอครับพี่มนต์
เดินค่ะเดินไปโรงเรียนค่ะเดินไปโรงเรียนถ้าสมมติว่าถ้าครอบครัวย้ายเข้าหมู่บ้านใช่ไหมพี่มนต์ก็ต้องเดินจากโรงเรียนไปบ้านเนี่ยคือนากับโรงเรียนเนี่ย10
ครับ ครับ ครับ
กว่ากิโล รถจะมีจักรยานคันหนึ่งนะคะมีจักรยานคันหนึ่ง
ครับ
เพื่อเราจะได้ไปโรงเรียนถ้าวันไหนพี่ว่างพี่ไม่ได้เผาถ่าน
ครับ ครับ ครับ
เคยไหมคะเผาถ่านนะคะเผาถ่านขายพี่ก็จะไปส่งเราที
ครับ
่โรงเรียน
ครับ
นะคะ
มองเห็นภาพบรรยากาศเลยฮะ
วัน ค่ะถ้าวันไหนที่ไม่มีใครว่างใช่ไหมเราก็ต้องเดินไปโรงเรียนเอง
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็แบบว่าคือเข้าบ้านพ่อแม่พาเข้ามาในตลาด
ครับ
กลับออกไปมันก็ต้องมืดต้องค่ำใช่ไหมคะ การเดินกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โหวันนั้นพี่มนต์จำได้นะคะจำได้มากเลย
ครับ ครับ
ว่าคือเราไม่มีรถ
ครับ
โดยสารก็หายากก็ไม่มีนะ
ครับ
ถนนก็เป็นแบบว่าลูกรังแดงๆอะค่ะพอตอนที่กลับบ้านนะคะ
ครับ
ไม่มีรถขี่
ครับ
ก็ต้องคอยโบกรถนะคะโบกรถเพื่อที่จะกลั
ครับ ครับ
บบ้านเราเนาะ
ครับ
วันนั้นพี่มนต์จับใจเลยว่าเป็นรถขนดินนะคะพี่มนต์จะบอกให้ฟิวถ่าย
นั่งตรงไหน
ว่าพี่มนต์นะคะต้องขึ้นไปนั่งบนกองดิน
อยู่ข้างบนยอดกอง่ดิน
ใช ใช่เรานั่งอยู่บนกองดินที่แบบว่าโอ้ชีวิตเราแบบว่ากับพ่อพี่มนต์แบบว่าจำได้แล้วนะ
ครับ ครับ
จำได้แล้วนะว่ามันลำบากอยู่นะ
ครับ
นั่งทั้งดินทั้งอะไรเข้าตาเด็กเนาะแต่ว่าภาพบรรยากาศนั้นอ่ะ
ใช่
มันจำได้ไงกับฟิวเนาะ
ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่งต่อมาก็นั่งรถกระบะขึ้นไปแบบว่านั่งกระบะครับ
ครับ
แล้วทีนี้แม่ด้วยความไม่มีเงิน
ครับ
มาตลาดก็จะได้แบบว่า
ครับ
มาเก็บแบบว่า
ครับ
เหมือนลูกลิ้นจี่อะค่ะ
ครับ
บ้านพี่มนเรียกบะเงียวอะบะเงียวบะเงียว
เอามาแงว <laughs> ครับ
ด้วยความไม่มีตังค์คุณแม่ก็บอกว่าลูกๆเอาเนี้ย ไปให้คนขับรถเดี๋ยวเขาจะได้ไม่เก็บตังค์เรา
โอ้ครับ
เขาจะได้ไม่เก็บตังค์เราเดี๋ยวถ้าอาศัยเขากลับเขาก็ต้องเรียกค่ารถเรา5 บาท 7 บาทหรือ10
ใช่
บาทไม่รู้แม่ไม่มีตังค์ให้อย่าง
ก็เอาตัวนี้แลกกับค่ารถใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยเอาแบบว่า ตัวเนี้ยแลกค่ารถอะไรอย่างเงี้ยพี่มนเชื่อว่าทุกคนต้องมีความลำบากเหมือนพี่มนทุกคน
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ เป็นเด็กพี่มนเป็นคนตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับ
เก็บผักขาย
ครับ
กำละบาทใหญ่ๆเลยผักบุ้งอะไรเงี้ย
ครับ ครับพี่มนต์ครับ
มีปลิงมีอะไรพี่มนก็ไม่ได้กลัวนะทั้งวิ่งลงไปเก็บในหนองแล้วก็เอาขึ้นมามัดไปขาย
ครับ ครับ
เพื่อได้เงิน
โอ้โหพี่มนต์เรื่องราวนี้
เพื่อได้เงิน
มันเยอะมากในความลำบาก
เยอะมากค่ะเยอะมากๆเยอะมากๆค่ะ
เยอะมาก โอ้โหพี่มนต์ครับได้ทราบเรื่องราวความลำบากของพี่มนต์แล้วซึ้งตามๆกันเลยครับท่านผู้ชมทางบ้านดูอยู่ก็รู้สึกซึ้งแน่ๆนะครับผมรู้เลยนะครับแต่ทีนี้มาถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ครับพี่มนต์เริ่มต้นมายังไงครับผลิตภัณฑ์นี้ครับพี่มนต์
ค่ะ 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 พี่มนเชื่อค่ะน้องฟิลเนาะว่าทุกคนมีความลำบากแน่นอนแต่ลำบากเราจะต้องมีโอกาส
ครับ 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 ครับ
หากเรามีโอกาสแล้วใช่ไหมครับเราก็จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ
ใช่ไหมคะเหมือนจังหวะชีวิตอะครับทุกคนพี่มนว่าต้องมีจังหวะชีวิตเนาะน้องฟิล
ครับครับใช่ครับ
จังหวะชีวิตจังหวะความลำบากนะคะก็ต้องมีเหมือนฟิลอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีบทใดบทหนึ่งที่มีความลำบาก
ครับ ครับ
ชีวิตคนจะมีความราบรื่นไปทั้งหมดก็คงไม่ใช่อะนะคะ
ใช่ครับ
พี่มนนะคะได้มาเจอนะคะกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะซึ่งเป็นนะคะแบรนด์นะคะของพี่มนเองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พี่มนนะคะทุกวันนี้ รวย ก็มีปัญหาสุขภาพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ยากจนไม่เลือกรวยและจน ไม่เลือกหน้าตาดีหรือหน้าตาไม่ดี
ครับ ครับใช่ครับ
นะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ
ใช่ไหมคะพี่มนก็นึกถึงว่าถ้าเรามีโอกาสเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ
ครับ ครับ
ให้กับแบบว่าพี่น้องประชาชนเนี้ยค่ะน้องฟิว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์นั้นใช้แล้วนะคะพี่น้องประชาชนต้องประทับใจ
ครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะครับใช่
ถูกไหมคะ ใช่ค่ะถูกต้องนะคะ
คุณภาพด้วยนะครับพี่มนต์ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการคัดสรรนะคะสมุนไพรที่ได้คุณภาพนะคะผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับประเทศด้วยได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานสากลด้วยอะค่ะน้องฟิว
ครับ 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 ครับผม
ตัวนี้เนาะพี่น้องเราก็เลยได้รับแบบว่า ใช้แล้วบอกต่อ
ครับ
ใช้ดีใช้ประทับใจแล้วบอกต่อสำหรับนะคะน้องฟิวตอนนี้นะคะพี่มนก็อยากมอบโอกาสดีๆให้กับแบบ
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องนะคะที่แบบว่าบางท่านยังลำบากเหมือนพี่มนอยู่นะ
ครับ ครับ
โอ้บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้เรื่องราวของคุณเป็นมาแบบนี้แต่เราอยากเจอจังหวะแบบนี้วันนี้นะคะพี่มนก็เลยแบบว่ามองไปถึงตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
นะคะจังหวะชีวิตคนเนาะ
ครับ
นะคะมาทำมาขายได้อย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อก็คือเปิดช่องทางให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยมาขายได้
ใช่ค่ะ
ผมทราบว่าวันนี้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็ดูเรื่องราวของพี่มนต์แล้ว
ค่ะ
บางคนก็อาจจะเริ่มต้นจากศูนย์หรือได้รับความลำบากมาก่อนนะคล้ายๆพี่มนต์เลยหรืออาจจะลำบากกว่านะครับ
ค่ะ ใช่
วันนี้อยากให้พี่มนต์สร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยครับว่า มีแรงบันดาลใจอย่างไรจะทำอย่างไรนะครับถึงจะประสบสำเร็จแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราจะไปทำอย่างไรได้เราถึงจะประสบสำเร็จได้ครับ
ค่ะ ค่ะคือผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะตอนนี้นะคะเปิดรับนะคะตัวแทนด้วยนะคะน้องฟิว
ครับ ครับ
นะคะเปิดรับตัวแทนนะคะทั่วประเทศนะคะแล้วก็ผู้ที่ผ่านนะคะงานเราก็บรรจุให้เป็นพนักงานด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
มีประกันสังคมนะคะมีสวัสดิการต่างๆจากบริษัทด้วยตอนนี้พี่มนต์นะคะเปิดนะคะช่องทางให้กับพี่น้อง
ครับ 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 ครับพี่มนต์ครับ ครับ
นะคะสำหรับนะคะวัยรุ่นยุคใหม่วัยรุ่นสร้างตัว
อ่า ครับ ครับเดี๋ยวก่อนผมทราบมาว่าพี่มนต์
นะคะ
ทางบริษัทพี่มนต์เนี่ย
ค่ะ
มีลูกน้องที่ได้รับเงินหลักแสนหลายๆท่านเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้จากตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
เยอะมาก ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ
ครับเอาพี่มนต์ช่วยเล่าให้หน่อยนะครับเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่นะอยากจะประสบสำเร็จได้อย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะความสำเร็จไม่ได้มีในวันเดียว
ครับ ครับ
วันแรกของเราเราไม่ต้องเอาไป
ครับ
เปรียบเทียบกับวันที่10ที่11ของใครใช่ไหมคะคำใช่แล้วคุณ
ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จได้แล้วคุณพูดได้ถูกไหมคะแต่ว่าวันแรกของเราไม่ต้องไปเทียบกับวันที่100ของใคร
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดังนั้นแล้วการที่เราจะมาเริ่มนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ของพี่มนต์นะคะที่เป็นเด็กๆอะค่ะ
ครับ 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 ครับ
มาทำเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็มาทีแรกไม่มีใครอะค่ะที่จะรู้ว่าตัวเองทำได้ถูกไหมคะแล้วเขาก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็มีเงินเดือนของเราเรามีกำหนดตั้งไว้อยู่แล้วแล้วก็ค่าคอมนะคะก็ได้เกือบ200,000
ครับ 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 ครับ
กว่าบาทเนาะ
200,000
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้ผมต้องขออนุญาต ฝากเนื้อฝากตัวเป็นตัวแทนขายหน่อย
อ๋อยินดีค่ะน้องฟิล
ครับผมครับทีนี้มาถึงช่องทางเลยดีกว่าพี่มนต์ครับช่องทางในการที่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากสนใจจะเป็นตัวแทนหรืออยากจะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไปขายต้องติดต่อยังไงครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ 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 โอ้โหช่องทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้องฟิลกับฟิลเปิดโอกาสให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเต็มที่เลยเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
กับให้โอกาสพี่น้องเลยใช่ไหม นะคะหน้าจอข้างล่างนี้นะคะยิง
ครับ
QR code ได้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อเบอร์นะคะ
ครับ ครับใครที่จดไม่ทันก็ถ่ายโทรศัพท์หน้าจอแคปไว้เลยนะครับเนาะครับ
ใช่ ค่ะ แคปหน้าจอเลยแล้วก็สแกนเลย QR code เลยติดต่อกับพี่มนต์โดยตรงเลยนะคะ
ครับก็
พี่มนต์ก็จะแนะนำนะคะอยากประสบความสำเร็จอยากมีบ้านมีรถนะคะซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของทุกๆคนเนาะ
ครับผม ก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมเนาะ
ใช่
เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีเยี่ยมเลยนะครับได้รับการตอบรับดีจากท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ลูกค้าของพี่มนต์ด้วยนะครับก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์คุณภาพจริงๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไปเดินชม คฤหาสน์ของเรากันใช่ไหมฮะ
<laughs> ด้วยความยินดีค่ะน้องฟิวเนาะ
ไปกันเลยไหมครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอเคครับผม พี่มนต์ครับเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันต่อครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราพี่มนต์นะคะจะพาไป
ครับ ครับ
ชมสโมสรนะคะที่ประชุมเล็กๆของพี่มนต์นะคะไว้สำหรับทีมงานนะคะที่เข้ามาประชุมเนาะแต่เราจะต้องนั่งรถกอล์ฟไปนะคะ
ครับ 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 โอ้โห
ไปเลยค่ะ
คันนี้เลยครับพี่มนต์
ใช่นี่เลย
โอ้ยมา เดี๋ยวผมอนุญาตขึ้นก่อนนะครับ
พี่มนต์กระเถิบไปกระเถิบไปกระเถิบไป
เอ้า พี่มนต์แล้วใครขับอะครับพี่
พี่มนต์จะขับให้
อย่าบอกนะพี่มนต์ขับเองอะพี่
ใช่พี่มนต์จะขับ
โอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้ ผมเป็นเกียรติมากๆเลยครับนั่งรถให้เจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ขับให้เลยนะ
ทุกคนต้อง อ๋อ
อ่ะ
โอเคนี่เดี๋ยว เราไปกันเลยฟิ
โอ้ยอากาศยังเย็นสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่มนต์
วนี่ โอ้โหชื่นมากค่ะ <laughs> ตอนนี้
<laughs> นี่ประตูทางเข้าเลยนะตอนนี้ประตูทางเข้าเลย
อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวเราในพื้นที่6 ไร่อะค่ะฟิลเราต้องไม่เดินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวฟิลมาไกลมากเดี๋ยวเราก็ไปนะคะเริ่มจากนะคะ
ครับ โอ้โหผมจะบอกว่า6 ไร่เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากผมเดินไม่ไหว
6-7 ไร่นะคะเราต้องใช้รถนะคะ
<laughs> พี่มนต์นี่รถโอ้โหมีหลายสีหลายคันมากเลยฮะพี่มนต์ขับคันไหนครับตอนนี้ครับ
เหมือนลูกกวาดเลยใช่ไหมครับ <laughs> ก็พี่มนต์ก็เลือกขับคันนี้ครับ
ใช่เหมือนลูกกวาดเลยหลายสีมากเลย ทำไมเลือกขับคันนี้พี่มนต์
ขับคันนี้ สะดวกดี
สะดวกดี
ใช่
นี่จอดไว้ทำไมจอดไว้โชว์เหรอครับพี่มนต์
เอาไม่ใช่ค่ะก็
โอ้สีสวยสวยงามมากเลยเรียงแบบว่า
วันไหนจะไปไหนก็ขึ้นแล้วแต่นะคะว่าวันนี้เราจะไปสถานที่ที่แบบว่า
ครับ ครับ
จอดรถที่แบบว่าคับแคบก็ใช้คันเล็กน้อยอาจจะเป็นเหลืองน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับเนาะ
ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะฟิล
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับที่ตรงนี้เลย
คือที่จะจอดไว้เนี่ยแต่ขับคันนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ขับคันนี้ฟิลนะคะ
เดี๋ยวผมว่าผมมาทั้งทีเนี่ยผมจะยืมคันนี้ขับกลับบ้านได้ไหม
โอ้คันนี้เหรอคะโอ้เชิญเลยค่ะฟิล
โอ
นี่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 ดำน้อยใช่ไหม
้ ใช่ครับน้องดำน้อยนะฮะ
ดำน้อยบึงกาฬนี่ใช่ไหม
ครับ
เอ
อันนี้สวยมากนะครับ
อนี่ โอ้โหเนี่ยก็ไม่ใหม่แล้วค่ะก็มานานแล้วอะค่ะ
น้องใหม่ใช่ไหมครับคันนี้น้องใหม่แล้วครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เนาะฟิล
ครับผม
ก็ที่นี่ก็จะเป็นสโมสรก็เป็นบ้านที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยก็จะเป็น
ครับ ครับ
สตูดิโอ
เหมือนคล้ายๆเป็นสตูดิโอใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่สตูดิโอนะคะแต่ตอนนี้เก็บของไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ เอาได้ข่าวว่าออเดอร์เยอะด้วยนะครับแล้วเอาเก็บของไว้ก่อนเลยใช่ไหมฮะโอ้ยอดสั่งเยอะมากนะวันนี้ครับ
มากมาก มากมากค่ะเก็บ ก็คือเราต้องเข้ามาเยอะอะค่ะน้องฟิวครับ
ครับผมครับ ครับ
นะคะนี่
พี่มนต์ผมเห็นทางเข้ามาเนี่ยมันจะมีช้างตัวใหญ่ๆเนี่ยคือเป็นอะไรครับช้าง
พี่มนในความรู้สึกของพี่มนนะคะฟิลมันเป็นช้างใครๆก็รู้จักด้วยความชอบไง
ครับครับ ครับ
ความชอบก็พี่มนมองอ๋อใครก็รู้จักช้าง
ครับ
ช้างเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ครับใช่
นะคะถ้ามีไว้ที่บ้านใครเขาก็จะเข้ามาแล้วเขาจะถามเหมือนฟิลถามเนี่ยทำไมถึงมีช้างเงี้ยทำไมถึงมีม้า
ฮะ อันนี้ หลังจากช้างนะผมจะถามว่าทำไมถึงมีม้านะฮะต่อจากช้างเนี่ยครับเนี่ยม้าก็เยอะมากเลยนะครับในนี้
อ๋อก็ พี่ มนเกิดปีม้า
เขาเรียกว่าอยู่ทางเข้าเลยด้วยนะ
ใช่พี่มน
พี่กรณ์เปิดอ๋อปีม้าเหรอฮะ
ปีม้ามาเมียนะคะก็เลยเป็นความชอบก็เลยมีม้านะคะตัวนี้แต่ไม่ใช่สวนสัตว์นะคะตรงนี้
ครับ แล้วก็จะมีเป็นศาลาพี่มนต์ศาลาตรงนี้
ค่ะก็ศาลานี้ก็คือ
ไว้ตั้งพักอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
ใช่ค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่พนักงานของเรารีแลกซ์ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ลมเย็นๆนั่งพักนะฮะโอ้สวยงามมากเลยครับ
ใช่ค่ะก็จะมีบ้านพักไว้รับรองอย่างเงี้ยค่ะของเราก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะสองที่
ครับ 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 ครับ
นะคะสระว่ายน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่พนักงานของเรา
ครับผม
ออกกำลังกายว่ายน้ำร่างกายจะได้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเห็นว่าเป็นสระว่ายน้ำแล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องห้องใหญ่ๆห้องประชุมอะไรป่ะครับพี่มนต์
ก็ที่นี่ก็จะเป็นสโมสรของบริษัทนะคะสโมสรเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับผู้บริหารจังหวัดเงี้ยค่ะมาประชุมงานกันอะไรนะคะประมาณนี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ก็เป็นบริษัทเล็กๆของภูธรนะคะก็เราก็ก้าวสู่นะคะความเติบโตนะในช่วงยุคภาวะนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โรคระบาดเยอะอะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
นะคะตอนนี้ก็จะมีรถนะคะเพื่อ
อ่า ครับ
บรรทุกหนูน10ล้อของเราเลยนะคะไป
ครับ อันนี้คือบรรทุกเวลาเอาไปส่งของที่เราสั่งออเดอร์มาใช่ไหม
ค่ะส่งจังหวัดต่างๆค่ะน้องฟิวนะคะตรงนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีนะคะแล้วก็จะมีโรงโกดังใหญ่ของเราเลยนะคะตรงนี้
โหมีโอ้โหโกดังใหญ่อีกด้วยนะ
ใช่นี่ก็จะเป็นห้องนะคะของสถานีวิทยุซึ่งเป็นห้องกระจายเสียงออกไปทั่วประเทศตรงนี้นะคะที่นี่ก็จะเป็นเก็บของด้วยเหมือนกันตอนนี้ล้นมากนะคะตอนนี้ล้นมากใช่
ครับ ครับ ตอนนี้โอ้โห
นะคะเดี๋ยวจะพาน้องฟิวนะคะเข้าไปดูนะคะ
ถ่าย ครับ
เป็นห้องส่งสัญญาณวิทยุนะคะ
ครับ
ออกไปทั่วประเทศเลยนะคะห้องนี้ของเรา
ครับผมห้องนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะก็จะเป็นนะคะ
โอ้โหห้องบันทึกเสียงนะครับไอ้ห้อง
ห้องบันทึกเสียงแต่เป็นห้องเก็บของไปแล้วค่ะกาฟิลค่ะ
ครับผม ครับ
นะคะตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะฟิล
ยังอยู่ในนี้เต็มเลย
นะคะ เยอะค่ะ
ครับ
แต่ผลิตภัณฑ์ของเรานอกเหนือจากเกศเพชรเราก็ยังมีทิพย์เกสร
ครับ ครับ
นะคะซึ่งกำลังมาแรงมากนะคะแล้วก็สอนนารายณ์
ครับผม โอ้อันนี้
มาถึงนะคะเราก็จะต้องนะคะกราบพระก่อนนะคะ
ครับ ครับผมครับ
กราบพระนะคะพี่มนต์เป็นคนเกิดวันเสาร์
ครับ ครับ
ก็ต้องมีนะคะนี่เลยนะคะพระปรางของพี่มนต์นะคะ
ครับผม
พระประจำวันเกิดนะคะ
ครับ
ของพี่มนต์นะคะสาธุจะได้รวยฟิล
ครับผม สาธุขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยเหมือนพี่มนต์ด้วยเถิด
โอ้พูดดี ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเล็กๆนะคะ
ครับ ครับ
ทานข้าวนะคะสำหรับนะคะแขกนะคะ
ครับ ครับผม
ที่เดินทางมานะคะทุกคนก็มาได้ไม่ใช่แขกก็ทานได้ค่ะฟิล
ครับ ด้านในนี้เป็นอะไรครับเป็นครัวเหรอฮะ
อ๋อก็จะเป็นครัวแล้วก็จะเป็น
อันนี้เป็นครัวเล็ก
ห้องนอนห้องรับรองเหมือนกันนะคะ
ๆครับผม
นะคะวันนี้เนาะนี่ก็จะเป็นสโมสรครับกาฟิลนะคะตรงนี้
ครับ โอ้โห
ก็จะเป็นสโมสรของเรานะคะ
ครับ
สำหรับนะคะไว้ประชุมนะคะห้องประชุมพนักงานของเรานะคะตรงนี้นะคะไว้รับรอง
ครับ ครับ ตอนนี้เราปิดอยู่นะครับนะยังไม่ได้เปิดเนาะ
ก็สามารถเปิดได้ค่ะ
ครับ ครับ
นี่เลย
นี่ ครับ
นะคะก็เป็นห้องประชุมนะคะสำหรับพนักงานนะคะตรงนี้นะคะ
โอ้โหพี่มนต์ครับอันนี้ขนาดเล็กเหมือนที่พี่มนต์บอกใช่ไหมครับผมว่ามันไม่ขนาดเล็กแล้วมันระดับยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะก็เป็นห้องประชุมนะคะสำหรับพนักงานของเรานะคะ
ครับ จุได้กี่คนครับพี่มนต์ตรงนี้ครับ
ก็น่าจะ70 ถึง 100นะคะ
ครับ
สำหรับห้องนี้
100 คนเลยใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะก็จะมีเราจะมีห้องประชุมอยู่2ห้อง
ครับ
นะคะไว้ประชุมเจ้าหน้าที่พนักงานของเราค่ะ
อันนี้คือห้องใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับพี่มนต์ครับ
ค่ะก็จะเท่าๆกันนะคะ
ครับก็จะมีจอใหญ่ๆนะครับจอ
ใช่มีโปรเจคเตอร์
ครับ
ให้ความรู้แก่พนักงานให้ความรู้ด้านสมุนไพ
ครับ ครับ
นะคะให้ความรู้ เกี่ยวกับการขายเราต้องมา
ครับพี่มนต์
coaching training กันก่อนนะคะเป็นผู้ขายสมุนไพรก็จะต้องแบบว่ารู้เรื่องสมุนไพรก่อนเพื่อจะนำออกให้พี่น้องของเรา
ครับ ครับ ก็เข้ามานั่งในห้องนี้นะครับว่ามาศึกษาหาความรู้กันก่อนใช่ไหมครับพี่มนต์เป็นคนหาให้ความรู้เองเลยใช่ไหมครับตั้งหน้า
ใช่ ใช่ใช่ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
ด้านสมุนไพรนะคะมาให้ข้อมูลสมุนไพร
ครับ ครับ
นะคะจะเล่านะคะ
ผมนั่งประชุมไปเนี่ยผมไม่กล้าหลับเลยนะเพราะว่ามันเพลิดเพลินกับสิ่งของที่แบบว่าสวยงามมากๆนะครับอลังการ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้านะครับพบกันเวลา 14:05 น.ถึงเวลา 14:30 น.นะครับสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับคุณแม็กรักแท้ไทยนิยมนะครับผู้บริหาร PMM Marketing World จำกัดนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ